สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายอีกคือเก่านั่นล่ะจ้า มื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอันเครื่องในไก่อันหมกหม้อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็เป็นตับไก่นี่ล่ะจ้ะ หมกหม้อเฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์ยายคือเก่าน่ะเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ก็เครื่องอาจจะบ่ครบเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็รับรองว่าความแซ่บมาแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีทำพร้อมๆ กันเลยจ้า ตามยายไปเลยจ้า โอเคจ้า เฮามาเริ่มตำพริกแกงกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็บ่ได้มีหยังจ้า ก็มีข่า มีตะไคร้ มีกระเทียม แล้วก็พริกแค่นั้นจ้า ก็เครื่องทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้เนาะพี่น้อง ง่ายๆ จ้ะ เฮามาตำกันเลยจ้ะ โอเคจ้า หลังจากนั้นเฮาก็มาหั่นอันเตรียมหั่นอันเครื่องในไก่เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นตับเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิเฮ็ดแบบว่าตับล้วนๆ จ้ะ บ่มีอันกึ๋นเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิมาเตรียมอันหั่นซอยเนาะจ้ะเนาะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดชิ้นบ่น้อยเนาะจ้ะเนาะ ก็หั่นเคิ่งหั่นเคิ่งก็ประมาณนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า ก็บ่ต้องอิหยังมาก เอาง่ายๆ สะดวกสบายเฮานี่ล่ะ มักแบบใดเอาแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเองกินเองเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ หลังจากนั้นยายก็เตรียมมาหั่นอันต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมอันผักชีลาวจ้ะ ยายสิบ่ใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง ยายใส่พอประมาณนี้ล่ะจ้ะ พอให้มันมีรสชาติ ใส่น้อยๆ เพราะว่าบ่มีผักเนาะพี่น้อง ก็สิใส่แค่นี้อะนะ ก็สิใส่แค่ผักหอมกับอันผักชีลาวเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งในขั้นตอนต่อไปจ้า หลังจากนั้นยายก็สิเอาตับไก่ลงใส่ไปในกระทะเลยจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปตั้งอันเตาไฟเนาะจ้ะ ยายก็สิเอาตับไก่ลงไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นยายก็สิเอาพริกแกงที่ตำไว้ เครื่องแกงเนาะ ที่เฮาตำไว้นะจ๊ะเนาะ เอามาใส่นะจ๊ะเนาะ สะก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าตับไก่จั่งใดมันก็สุกง่ายเนาะจ๊ะเนาะ คันเฮาสิไปคนดุๆ มันก็สิเละไปนะจ๊ะ เนี่ย ยายก็เลยสิเฮ็ดในวิธีนี้ ก็สิตักอันพริกแกงอิหยังอันลงไปสะก่อนเนาะจ๊ะเนาะ ก่อนที่ยายสิเอาไปตั้งอันเตาเนาะจ๊ะเนาะ เนี่ยก็สิออกมาได้ประมาณนี้ คลุกเคล้า ให้มันเข้ากันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาค่อยเอาไปตั้งเตากันจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆ กันจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า สีสันน่ากินบ่จ้า หน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้องจ้า น่ากินบ่จ้าเนาะ นี่ล่ะก็เป็นการแบบว่าหมกเครื่องในไก่แบบหมกแบบแห้งๆ อะเนาะจ้ะเนาะ หมกหม้อแบบแห้งๆ ยายก็สิบ่ให้มันมีน้ำเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ แบบนี้เฮาก็ โอ้ย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ จ้ำแปะจ้ำแปะประมาณนั้นล่ะ เนี่ยจ้ะ ก็สิออกมาประมาณนี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เสร็จสรรพง่ายๆ สไตล์ยายคือเก่าจ้ะพี่น้อง อยู่แบบใดในต่างแดนก็กินแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เสียดายว่าบ่มีอันใบแมงลักแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้อง ก็มีแบบใดก็กินแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็โอเคเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า